ในการลงแรงค์มันจะมีผัวเมียอยู่ประเภทหนึ่งที่ว่าทะเลาะกันจ้ะทะเลาะกันแล้วแม่งพากันดันทุลังจะลงแรงให้ได้ไง ถ้ามาเล่นดูโอกันก็ดีไป แต่ถ้าดวงซวยหน่อยก็คือกดสองสี่จ้ะไปสุ่มเอาข้างหน้า แล้วแต่จะเจอใครไม่เจอใคร แล้วแม่งก็ไม่สนหีสนแตดอะไรเลย คือแบบฉันเธอวิ่งด้วยกันสองคนรักกันสองคนผัวเมียของมันอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระเออ แล้วมึงรู้ปะมันพากันแยกโดดตั้งแต่นาทีแรกที่มันขึ้นเครื่องบิน ห้าวชิบหายวายวอดเลยอีสัตว์อยากโชว์ตึงไง แม่งเสือกลงวงฟ้าอีกทีนี้ ลงไปปั๊บ ตายปุ๊บ step แรกมันพูดอะไรรู้ปะ มันจะบอกว่าโอ๊ยเยอะจังวะ เอาอีควาย มึงลงวงฟ้าค่ะ มึงไม่ได้ลงธรรมดา มึงไม่ได้ลงแบบพื้นเดินๆเนาะ เออ มึงลงวงฟ้า คนมันก็ต้องเยอะอยู่แล้ว เสลอลง แล้วทีนี้มันก็จะบอกว่าเน็ตค้างชิบหาย อย่างนั้นอย่างนี้ คือมึง เน็ตมึงไม่ได้ค้าง หรือมึงไม่ได้เหี้ยอะไรเลย แต่มึงแค่สู้เขาไม่ได้ แล้วมึงก็ตายหาโง่ๆไป ก็แค่นั้น แล้วอัน อันที่สามนี่มันน่าจะใช้บ่อย เฮ้ย มันเกือบตายแล้วเพื่อน เพื่อนไปไหนอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้อีควาย กูโดดลงเครื่องตั้งแต่นานแล้วจ้ะเนาะ เออ คือกูไม่ได้ไปอยากห้าว ห้าวหาส้นตีนเหมือนวงฟ้า อย่างเช่นพวกมึงสองคน โปรดอย่ามายุ่งกับกู โปรดอย่ามาถามถึงกูให้กูไปช่วย มันใกล้ตายแล้ว มันเกือบตายแล้ว ไม่ มันไม่ได้ใกล้ตาย มึงอะเกือบตาย มึงอะใกล้ตาย แล้วมึงก็ตายลงในที่สุด โทษแม่งทุกอย่าง ไม่เคยโทษตัวเองว่ากากเลย แหม อีสัตว์ แล้วบางเกมนะ อีผู้หญิงอะ แม่งก็วิ่งซิงงิกซิงงิกไปไหน แม่งตอนไหนก็ไม่รู้ มึงเข้าใจปะ ผัวมันก็วิ่งตามไปต้อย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  คือแบบสองคนฉันเธอรักกันจุ๊บจุ๊บอะไรประมาณเนี้ย มึงเข้าใจไหม แล้วไปง้อกัน สักพักอีนั่นวิ่งไป เจอคนโดนเขายิงตาย อีเหี้ยนั่นก็อยากอยากช่วยไง พยายามช่วยไง มันก็โชว์โชว์สเต็ปเลยจ้า หนึ่งสี่ เหลือหนึ่งสี่เลยตอนนั้น เพราะว่าอีสัตว์นั้นตายแล้ว แล้วทีนี้แม่งก็ตาย ตายเสร็จปั๊บ อ่า เป็นผู้ดูก็มาดูกูสองคนปั๊บ เปิดไมค์บอกเพื่อน หาเหรียญชุบหน่อยดิ อย่างนั้นอย่างนี้ คือแบบ มึง กูเคยชุบมึงพวกมึงไปแล้วตั้งครั้งสองครั้ง เออ แล้วกูไม่เคยได้คำขอบคุณจากพวกมันเลย ก็คือโดดลงมาปุ๊บ อ่า เธอฉันโดดลงด้วยกัน เราไปด้วยกัน อ่า เราฟาร์มด้วยกัน ฉันง้อเธออย่างนั้นอย่างนี้ มึงเป็นเหี้ยอะไร อยู่กับเพื่อนไม่ได้เหรอฮะ อยู่กับกูมึงจะตายไง อีสัตว์วิ่งเป็นทีมอะ มึงเห็นเขามาสี่ไหม มึงเห็นเขามาสี่ตัวไหม แล้วเขายิงเมียมึงตายอะ แล้วมึงกับเมียมึงก็อยู่กันแค่สองคนน่ะ อีสัตว์ ถ้ามึงอยู่กับกู มันก็จะเป็นสี่คน มันก็จะเท่าเขา โอกาสชนะแม่งก็มี อันนั้นโอกาสชนะมึงเป็นศูนย์เลย อีเวน แล้วก็พาไลเพื่อนร่วมทีมชุบอีก ก็บอกว่า อุ๊ย ไม่ได้ขอให้มาชุบอย่างนั้นอย่างนี้ อีสัตว์ตามมารยาท ตามมารยาทคือก็ต้องชุบอยู่แล้วไง อย่างน้อยอะครั้งหนึ่งอะ ก็ไม่ได้ใจร้ายเกินไป เพราะว่าสุ่มมาเจอกัน แล้วก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนประมาณเนี้ย มึงนึกออกปะ เวลาเราชุบมันเราไม่เคยหวงเหรียญนะ แต่พอเวลาเราตายอะ คือมันจะลีลามาก มันจะไม่หาเหรียญเลย ดีไม่ดีมันเห็นเหรียญปั๊บอ่ะมันรีบเข้าไปร้านค้าเลยซื้อของเลย กูไม่สนใจใครจะเกิดไม่เกิดก็ช่างมันขอแค่กูได้เล่นประมาณเนี้ย คือแบบ เหมือนมันวิ่งเล่นกันอยู่สองคนเหมือนดูโอ้มึงเข้าใจไหม คือแบบเธอมีนั่นไหม เธอเอานี่จากเขาไหม โอ้ยซุ่มผี ซุ่มมาเรียนหนังสือบอกมากกูกับศูนย์